สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับเนาะ วันนี้เจอกันอีกแล้วครับผมบรรจง Family ครับ วันนี้มา เด่นอยู่หน้าครับพี่น้องครับวันนี้มากับลูกชาย วันนี้สิพาพี่น้องมา test ลำโพงครับพี่น้อง ว่าสิลองเอาลำโพงตัวเนี้ยครับ ลำโพง บลูทูธนะครับ เปิดล่อแมงกีซ้อนครับพี่น้อง บ่ได้เอาฮ้อนบ่ได้เอาฮ้อนต่อฮ้อนต่อหยังครับพี่น้องแค่เอาตัวนี้ตัวเดียว อยากรู้ว่ามันที่ แมงกีซ้อนน่ะมันที่มาบ่พี่น้อง เอาเปิดตัวนี้ตัวเดียวกับโทรศัพท์ครับพี่น้อง อยากรู้ว่ามันสิมาบ่ ลองเบิ่งนะครับเนาะว่ามันสิมาบ่พี่น้อง <coughs> นี่ครับ จักวัดเนี่ย ลำโพงแปดนิ้ว บ่แน่ใจครับว่าจักวัด <laughs> ถ้าว่าเวลาเปิดเพลงกันดังอยู่พี่น้องดังอยู่ครับ เมื่อนี้ได้ นี่ครับพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้อง บอกหอยเชอรี่ครับ ไปเก็บมาจากสาเมื่อกี้เนี่ยพี่น้องเต็มเลยมีตัวน้อยไงครับผม เดี๋ยวสิย่างย่างกินก่อนพี่น้องเดี๋ยวจังค่อยสิต่อรอแมงกีซ้อนนะครับเนาะ ดังไฟเรียบร้อยครับพี่น้อง ย่างเอาครับบ่ต้มครับพี่น้อง จะหน่วยไงเลยครับนี่ นี่ ย่างไฟครับมันจะหอมพี่น้อง ย่างเลย เปลี่ยนบรรยากาศเนาะครับเนาะ ไป ใส่บงใส่เบ็ดใส่กับบ่ได้แล้วพี่น้องมันแรงแล้ว เลยพาลูกชายมาเล่นอยู่หน้าครับพี่น้อง พี่บอกหอยกินอยู่หน้านี่ ลองรอแมงกีซ้อนเบิ่งว่าจะได้ พอได้ไปใส่เบ็ดบ่ครับ สัก เก้าตัวสิบตัวแต่ว่ามันสิมาบ่ เอา เชอรี่มันใหญ่ๆนี่แหละพี่น้อง ครับ เบลอเลย เบลอเลย นี่พี่น้อง <coughs> ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง ผมว่าปล่อยแตะโดนแล้วครับปล่อยแต่ช่วงลงหน้าครับพี่น้อง มีตัวหน่วยใหญ่เลยครับข้าวเดียวใหญ่เดียว กินซีฟู้ดครับพี่น้องเอาผักมาหน่อยนึงครับ ผักกาดกับบักแตงครับพี่น้อง นกทรายนอนอยู่ทั้งอู <laughs> เดี๋ยวลองมึงครับพี่น้องว่ามันสิมาบ่เดี๋ยว กีบักหอยกินก่อนพี่น้อง จะเข้า พี่น้อง <coughs> กดรัวๆเลยพี่น้องเอ้ย บังครับ เย้ย โอ้ย อันนี้ล้นครับพี่น้อง <laughs> มันหนักหนักบักหอยครับพี่น้องครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้องครับ อืม เดี๋ยวผมขออนุญาตเอานี่ออกจากหน่อยก่อนพี่น้องครับ มาพี่น้องมา กินน้ำกันครับพี่น้อง ลูกไส้รับแล้ว ปลุกจังไรกับบ่ตื่นพี่น้อง ง่วงนอนมาจากโรงเรียน โอ้ ใหญ่ๆเลยครับ ดูเรื่องตาออกเลยพี่น้อง โอ้ย แซ่บๆครับพี่น้อง อืม อืม สุดยอดพี่น้อง บรรยากาศอย่างดีครับพี่น้อง เรื่องกับงาน ผมก็เริ่มคิดพอ โหลด เสียงกีตาร์มาไว้ในโทรศัพท์ เอานี่มาเปิด เวลาผมเปิด ผมเสียวกล่องใสไทยแบบนี้พี่น้อง <laughs> โอ้ยผมก็เริ่มคิดต่อไป เดี๋ยวจะลองเปิดเบิ้งนะครับเนาะ ถ้ามันบินมา แล้วก็จะตัดภาพไป ลองถ่ายเบิ้งนะครับเนาะให้พี่น้องได้เห็นน้ำนะครับเนาะ กินก้อนพี่น้อง แซ่บๆครับพี่น้อง เหนื่อยใหญ่เลย ส่วนเสียนใจมาเสียนใจกับบ่มาครับพี่น้องรับ ซึมซึมน้อยนึงแล้วก็รับพี่น้อง อืม อืม โอ้ ลืมตัวพี่น้อง แก่ข้าวยังไงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อ่า อ่ะสุดยอดครับพี่น้อง อืม ลงถูนี่พี่น้อง ห่อเลย อืม อืม น้ำจิ้มเด็ดมากครับพี่น้องน้ำจิ้มสุดยอด อืม อืม หอนๆเลยครับ อืม ลูกชายหัวจะตื่น <laughs> อืมกินผักน้ำลูกแตงแซ่บ เอาไว้พี่เอาไว้ทั้งพี่ แตง แตงน้ำหัวเสียบ แซ่บปะ ผ่าน เผ็ดเลย โอเคครับพี่น้องเจอกันไหมคลิปหน้าครับผม พี่น้อง ผมเปิดไปประมาณ สามสิบนาทีครับพี่น้องครับเปิด ประมาณสามสิบนาที <laughs> ไม่มีอย่างมาพอตัวครับพี่น้องครับ ปกติ มันต้องมาแล้วพี่น้องเปิดโดนปะนี่ บ่มีอย่างบินมาจักตัวเลยพี่น้อง บ่แม่นว่ามันมันสิประมาณนี้พี่น้อง มันอาจจะเป็นเพราะว่า มันอยู่ไกลสระเนาะครับเนาะอยู่ไกลสระอยู่ไกลน้ำมันมีมันมีสระผมแล้วก็สระพี่สาวอยู่พุทธ ปกติที่ผมไปเปิดผมบ่ได้เปิดใกล้ๆสายได้พี่น้องผมไปเปิดอยู่หูนโคกๆคุณครับ อยู่กลางโคกหรือว่าอยู่กลางหนทางไกลๆบ่ได้อยู่ตามแหล่งน้ำอ่ะพี่น้อง มาดีดีเลยครับ บินมาเลยครับบินมาเป็นฝูงเลยตกโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กก็เก็บเอาห่วยได้ เป็นสองโลสามโลป่ะนะพี่น้องแต่ว่า มื้อนี้ เงียบกิ๊บครับพี่น้องบ่มาเลย บ่มีหยังเลยครับพี่น้อง ต้องไปลองหม่องใหม่ครับพี่น้องครับ ต้องไปลองหม่องใหม่ ว่าเสียงดังบ่ดังครับผมเปิดแล้วดัง พี่เคยมาเมื่อกี้ก็ว่าดังดังแห้งพร้อม ถือว่าใส่ได้ครับลำโพงตัวนี้ ดังแห้งพร้อม บลูทูธอันนี้ซื้อมาพันหนึ่งพอนี่ แฟนซื้อมาพันหนึ่งครับ ไปกินปีใหม่หรือว่ามีงานมีการเนาะครับเนาะเปิดเพลงฟังม่วนๆแต่ว่ามื้อนี้มาเทสเบิ่งกะ ถือว่า ดังแต่ว่ามันบ่ได้เกี่ยวกับลำโพงหรอกพี่น้อง เกี่ยวกับ ว่ามันเดือนหงายน้ำน่ะ เดือนมันหงายน้ำ บ่มีหยังบินมาสากเลยพี่น้อง <laughs> มีแต่แมงอัน แมงอิหยังพวกขาวๆหน่อยๆบินมาแล้วก็เขียดสองสามตัว เปิดลำ เปิดลำโพง จีซ้อนแต่ว่ามีเขียดเต้นมาสองสามตัวครับพี่น้องโอ้ บ้าบอกเขาแตก แต่ว่าภารกิจนี้ กับ ล่มเหลวครับพี่น้องบ่มีแมงจีซ้อนเลย ก็ว่ากับพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเนาะมาเล่นอยู่หน้าแล้วก็ มากินหอยเชอรี่แซ่บๆครับพี่น้องกับผักกรอบๆครับพี่น้องโอ้สุดยอดครับความแซ่บ ลูกไส้กันรับ โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้ากันแล้วกันนะครับเนาะ สำหรับ ผมต้องแก้มือครับพี่น้องนี่ ผมต้องเอาให้มันได้ครับพี่น้องมันต้องมาแหละ เอาไว้โอกาสหน้าเนาะครับเนาะ มาเจอกันไหมครับพี่น้องลำโพงตัวนี้แหละอาจจะเอาตัวนี้แหละครับพี่น้องแต่ว่าจะเป็นหม่องไหม อาจจะไปเปิดอยู่ไกลๆจังหน่อย ไปน้ำแห้งๆพี่น้องเอาเอาบางที่น้ำแห้งๆเลยบ่มีแรงน้ำเลยแต่เบิ่งวันที่มาบ่ โอเคครับพี่น้องครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อ อย่างหน่อยๆก็พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเนาะมากินหอยเชอรี่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆครับพี่น้อง กับผักครับอยู่ไทยตรงหน้านะครับเนาะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โชคดีมันมาในแห้งด้วยครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องสู้กูทุกคนครับผม สวัสดีครับ ถือว่าดีอยู่ครับเสียงดีอยู่ครับโอเคแจ๋วเลย